เผย ห้า ของกินที่มะเร็งไม่ชอบ ยิ่งกินมะเร็งยิ่งกลัว ลดความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าต้นตอที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกนั้น เกิดจากการติดเชื้อ เอช พี วี ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ และอาจจะนำไปสู่การเกิดมะเร็งในอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆได้ แต่ทว่าคุณผู้หญิงทั้งหลาย สามารถที่จะลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ เพียงแค่เลือกกินอาหารที่มีสารช่วยต้านมะเร็งปากมดลูก โดยอาหารเหล่านี้จะมีสรรพคุณช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์ร่างกาย พร้อมกับช่วยเพิ่มสารป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงได้นำห้าอาหารใกล้ตัวที่หากินได้ง่าย แถมยังมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแต่อาหารที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่ง ผักผลไม้สีส้มและสีเหลือง ผักและผลไม้สีส้มอย่างแครอท มันเทศ หรือผักสีเหลืองอย่างฟักทอง ซึ่งอาหารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยต้านการเกิดเซลล์มะเร็งได้ เพราะสืบเนื่องจากผักและผลไม้เหล่านี้ จะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ หรือสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ร่างกายได้รับเข้าไปแล้ว จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ และวิตามิน เอ นี่แหละค่ะ ที่จะทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายจึงช่วยลดโอกาสการเกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อ นั่นจึงส่งผลดีทำให้มีโอกาสที่จะเกิดเซลล์มะเร็ง หรือเนื้อร้ายได้น้อยลง อีกทั้งผักและผลไม้สีส้ม ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแคโรทีนอยด์และไบโอฟลาโวนอยด์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ โดยเฉพาะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก และมะเร็งปอดนั่นเองค่ะสอง ทับทิม ทับทิมจะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างกรดเอลลาจิก ซึ่งกรดชนิดนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษ ก็คือจะทำหน้าที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกาย พร้อมทั้งยังทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการขยายเซลล์ผิดปกติ ที่อาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ และกรดเอลลาจิกนี้จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในคุณผู้หญิงได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และไม่เพียงเท่านี้ ทับทิมยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสารไฟโตนิวเทรียน หรือสารพฤกษเคมี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยชะลอความเสื่อม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย พร้อมกับช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้อีกมากมายเลยล่ะค่ะสาม มะละกอ มะละกอนอกจากจะเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในหลายๆด้านได้แล้ว มะละกอยังเป็นผลไม้สีส้ม ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างวิตามิน เอ วิตามิน ซี เบต้าแคโรทีน แคลเซียม ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัส ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก หรือเซลล์ผิดปกติที่ทำท่าว่าจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งร้าย ดังนั้นอาหารที่อยากแนะนำให้กินบ่อยๆเลย เห็นทีคงจะเป็นมะละกอนะคะ เพราะสารอาหารที่ได้รับจากมะละกอนั้น จะมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับและมะเร็งตับอ่อน เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่มะเร็งไม่ชอบเลยล่ะค่ะ สี่ ผักใบเขียว อาหารที่ดีต่อสุขภาพแทบจะทุกด้านเลย เห็นทีคงต้องขอยกให้กับผักใบเขียวเลยนะคะ ซึ่งผักใบเขียวอย่างผักคะน้า ผักโขม ล้วนแล้วแต่จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างฟลาโวนอยด์ ซึ่งสารชนิดนี้จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากเนื้อร้าย ที่อาจจะก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งได้ ไม่เว้นแม้แต่เซลล์ร้ายที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกด้วย ดังนั้นอาหารที่อยากแนะนำให้กินเป็นประจำทุกวัน ก็คือผักใบเขียวนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้แล้ว รับรองว่าสุขภาพร่างกายก็จะห่างไกลจากโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ ห้า หอมกระเทียม หอมและกระเทียมจัดว่าเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพในหลายๆด้านเลยทีเดียว เพราะสืบเนื่องจากหอมและกระเทียมจะอุดมไปด้วยสารซิลิเนียม อีกทั้งยังมีแร่ธาตุ วิตามิน กรด และสารอาหารต่างๆอีกมากมาย ซึ่งสารอาหารที่ได้รับจากหอมและกระเทียมนั้น จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคได้หลายโรค พร้อมทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบได้ด้วย และไม่เพียงเท่านี้ หอมและกระเทียมยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารฟลาโวนอยด์รวมอยู่ด้วย ซึ่งสารชนิดนี้จะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันเซลล์ผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ ดังนั้นหอมและกระเทียมจึงเป็นอาหารที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะจะมีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคได้หลายโรค ที่สำคัญมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ